Hello เฮ้ย โหดนะฮะโหดนะเจอกระต่ายโหดมันต้องบี้หัวอย่างนี้ครับเนเมซิสเลยไปกับบอสยางอีกวันนี้เราจะมาทำเมนูสุดพิเศษสำหรับก้อนเมฆโดยเฉพาะ ไอ้ชิ้นน่ารักไปปะวะไอ้อย่างแรกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือขนมปังขนมบิสกุตเอ้ยบิสกิตทุยไข่เป็ดอ๋อไม่ใช้เป๊ปซี่เอ้ยอันนี้กูกินเองเนี่ย สรุปแล้วเราจะมีวัตถุดิบด้วยกันสองชนิดไอ้ที่เตรียมไว้ตั้งเยอะใช้อยู่แค่นี้ซึ่งมีคุณค่าทางด้านสารอาหารอย่างเต็มเปี่ยมทำให้กระต่ายของเรานั้นหน้าตาดียิ่งขึ้น <laughs> หนีเลยขั้นแรกให้วางขนมปังลงไปหยิบบิสกิตที่เตรียมไว้บางทีถ้าดัดเสียงมากจะฟังไม่รู้เรื่องอย่างอีกวางชิ้นที่หนึ่งที่สอง สาม สี่ปิดฉากด้วยอีกแผ่นโอ้โหแม่งยัง advance เพียงเท่านี้เราก็ได้ได้อาหารหน้าตาดีอย่างนี้นี่เอง เรามาดูกันว่ากระต่ายน้อยของเรานั้นจะสนใจอาหารจานเด็ดนี้หรือไม่ อ้าว กูตั้งใจทำด้วยด้วย skill ทั้งหมดที่มีนั่งทำเป็นเวลาสามวันยังอีกว่ายังไงบ้าง เยอะ ไปเลย ขอก้มกราบท่านก้อนเมฆครับได้โปรดกินเยสมาแล้วเว้ย ขณะนี้กระต่ายของเรานั้น กินแล้วเว้ย อ้าวมึงกินแต่บิสกิตขนมปังอ่ะไม่กินเหรอก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีอยู่นะฮะแล้วทำไมต้องเมินขนมปังด้วยล่ะครับ อ่าปอนปอนจะดัน ป้อนเนี่ยจะดันหาพี่เอา จะเอาตกลงไม่กินใช่ไหมไม่กินโอเคครับไม่กินไม่อืมไปแล้วทำลายความตั้งใจกูแล้วกูขอทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันไม่เก็บให้ด้วยเอาเป็นว่าทุกอย่างมันก็เฟล โอเคไม่มีอะไรก็มาทำเล่นๆให้ดูยังยังมาทำหน้ากวนตีนอีกมาบอกลาคุณผู้ชมหน่อยหวัดดีแล้วหวัดดีอ่าหวัดดี <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again this day เจอปืนครับ